นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะฮะอาจารย์เนี่ยรู้จักกับ กับท่านเนี้ยนะตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยอะคิดดูนะติดตามผลงานอยู่นะคะวันนี้ท่านจะมาบรรยายใช่ไหม เนี่ยท่านกำยายนะมาเอาเลยนะเอาเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ย อันดับแรกเลย การมีส่วนร่วมของทุกคนต้องตบมือต้อนรับอาจารย์ หนึ่งสองสามตบมือค่ะ นะใครไม่ตบบ้างตบไปเรื่อยๆจนกว่าจะตบหมดทุกคนครับนะแต่อาจารย์ดูสิครับใครไม่ตบบ้างตบไปตบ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 ข้างหลังยังไม่ตบเลยยังไม่ตบยังไม่ตบโอเคตบทุกคนแล้วขอบคุณเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์จิ้นฮะอาจารย์สอนตำรวจทุกรุ่นเลยอ่ะดูอาจารย์ตอนสอนตำรวจดูแบบนี้ไหม
ที่เนี่ยเป็นเป็นอาจารย์ที่ใจดีที่สุดเลย
ใจดีที่สุดแล้วในโรงเรียนในร้อย ขอบคุณอาจารย์นะนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวทีมงานคือวันนี้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะก็อยากจะมาแนะนำถ้าเห็นทีมงานเรามาร่วมกับขนส่งกับปภ จังหวัดนะฮะในเรื่องของการอยู่รอดของเด็กของเด็กๆพอดีมหาวิทยาลัยมหิดลเราทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะตั้งแต่จัดตั้งศูนย์นะวิจัยความปลอดภัยในเด็กนะศูนย์วิจัยความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะแล้วก็ทำทุกเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะตอนนี้ก็ มีส่วนมาตั้งอยู่ในศูนย์ของศาลายานครปฐมด้วยนะตอนนี้เราเป็นศูนย์นวัตกรรมและนโยบายความปลอดภัยในเด็กนะฮะก็เลยต้องขออนุญาตมาพบกับท่านจากโรงเรียนแล้วก็ผู้นำชุมชนในอีก สองสาม รอบต่อไปด้วยนะฮะเพื่อแนะนำงานของมหาลัยก่อนนะตอนแรกแรกสุดอยากขอแนะนำทีมงานของเราก่อนนะเดี๋ยวเชิญทีมงานออกมาเลยนะครับ ทีมงานที่จะพบกับท่านในวันนี้จะเป็นทีมงานที่มาจากทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีส่วนหนึ่งนะจากศูนย์วิจัยความปลอดภัยในเด็ก อันที่สองก็มาจากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับนี้ทุกท่าน อาจจะเคยเข้าไปเรียนไปรู้จักกันเราเรียกว่าเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เอ็ม ยู Safe School ใช่ไหม เอ็ม ยู มาจากมหิดล Safe School มาจากโรงเรียนปลอดภัยมีเดือนละครั้งนะตอนนี้สมาชิกเราประมาณเกือบแสนคนนะเราเข้าไปเรียนแบบออนไลน์ไปแลกเปลี่ยนกันมีเวทีความปลอดภัยในเด็กนะทุกทุกเดือนเดือนละครั้งนะครับเดี๋ยวจะมี คิว อาร์ Code ท่านก็สมัครเป็นสมาชิกได้ก่อนอื่นขอแนะนำก่อนเชิญข้างหน้านี้เลยครับเชิญเชิญนะนี่ก็เป็นทีมงานของเรานะครับเชิญเข้ามาใกล้ๆเลยนะฮะก็แนะนำนี้นะคุณเอกนะครับก็ทำงานด้านความปลอดภัยในเด็กมานานตั้งแต่ก่อตั้งศูนย์วิจัยความปลอดภัยในเด็กเลยนี่คุณแบงค์นะครับจากสถาบันแห่งชาติการพัฒนาเด็กอันนี้ก็เพิ่งมาสมาชิกใหม่ของเราคุณประจวบนี่เป็น ฝ่ายทั้งฝ่ายสื่อฝ่ายสอนนะแล้วก็ทำเรื่องของการพิเคราะห์เหตุการตายนะพิเคราะห์เหตุการตายนี่คือมีการตายของเด็กหนึ่งคนนะที่เกิดจากเหตุภายนอกทางการแพทย์เรียกเหตุภายนอกหมายถึงความไม่ปลอดภัยทั้งหลายนะก็จะมีการลงไปเก็บข้อมูลนะทำงานกับทั้งกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดนะฮะเพื่อไปหาสาเหตุไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่นิติเวชนะฮะอันนั้นผ่าศพแต่นี่ไปค้นหาปัจจัยเสี่ยงของการตายนะฮะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมผู้ดูแลนะแล้วนำมาประชุมร่วมกันเพื่อหาแนวทางการแก้ไขก็เป็นคุณประจวบนะครับก็คุณวุฒิอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นทีมของศูนย์วิจัยความปลอดภัยในเด็กของคณะแพทยศาสตร์นะโรงพยาบาลรามาธิบดีเช่นเดียวกันนะครับก็ขอแนะนำทั้งทีมนะฮะว่ามีสองส่วนนะฮะส่วนหนึ่งมาจากคณะแพทยศาสตร์อีกส่วนหนึ่งมาจากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะครับซึ่งเดี๋ยวขอแนะนำให้ท่าน เข้าเป็นสมาชิกของการเรียกว่าเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะในเรื่องของการพัฒนาเด็กและครอบครัวหนึ่งในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่มีประจำทุกเดือนนะครับก็คือเรื่องของ เอ็ม ยู Safe School หรือว่า โรงเรียนปลอดภัยนะฮะใน ในการเชื่อมต่อเครือข่ายกับทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเดี๋ยวจะโชว์ ไอ้ คิว อาร์ Code นะฮะท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะขอบคุณมากนะครับสำหรับผมก็อยากจะเริ่มต้นก่อนว่าเรื่องของ สิบห้า ปีไม่ขี่เนี่ย จริงๆเป็นส่วนที่เรามา ทำมาหลายปีนะนะแต่เราเริ่มต้นจากความปลอดภัยของเด็กปฐมวัยเด็กวัยเรียนก่อนแล้วก็พบเห็นว่าโหเรื่องนี้มันแก้ปัญหาได้ยากที่สุดช้าที่สุดนะไอเด็กปฐมวัยกับเด็กวัยเรียนเนี่ยอัตราการตายมันลดลงแบบฮวบฮาบเลยนะฮะจากความไม่ปลอดภัยนะลดจากการจมน้ำก่อนเลยจมน้ำนี่เป็นเหตุการณ์อันดับหนึ่งเลยนะแต่ก่อนตายประมาณพันพวกเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีนะตายตายปีนึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนปัจจุบันเหลือประมาณเจ็ดร้อยนะฮะที่เราทำงานมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขแล้วลงทุกชุมชนไปแล้วนะครับแต่ความปลอดภัยทางถนนเนี่ย มันลดลงนะสำหรับเด็กต่ำกว่าหกปีแล้วก็เด็กต่ำกว่าสิบสองเด็กต่ำกว่าสิบปีลงไปนะลดลงแต่เด็กระหว่างสิบนะจริงๆสิบสอง สิบสองขึ้นไปเนี่ยไม่ลดแฮะนอกจากไม่ลดมันยังเพิ่มอีกนะฮะ มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะฮะ ก่อตั้งศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กนะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะปัจจุบันกำลังเปลี่ยนนะมาเป็นศูนย์นวัตกรรมและนโยบายความปลอดภัยในเด็กแล้วก็ย้ายถิ่นฐานจากคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีมาอยู่ที่ ในตัวมหาวิทยาลัยเองเลยนะครับตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมานะครับ มหาวิทยาลัยมหิดลมีแนวทางนะทำการพัฒนาวิทยาศาสตร์เพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือที่เราเรียกว่า เอส ดี จี นั่นแหละนะคราวนี้การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยเขาหมายถึง การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสังคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของบ้านเราเนี่ยนะฮะแล้วเติบโตยังไงอ่ะถึงจะเรียกว่ายั่งยืนเติบโตแล้วก็ได้รับความสุขทุกคนจากการเติบโตนะแล้วก็ไม่ใช้ทุนอนาคตด้วยนะไม่ใช่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็มนุษย์อนาคตพลอยตายไปด้วยนะฮะไม่มีความสุขไปด้วยเพราะฉะนั้นมนุษย์ปัจจุบันก็ต้อง นะมนุษย์ปัจจุบันก็ต้องมีความสุขร่วมกันนะฮะ เดี๋ยวนะขอย้อนหลังสไลด์นิดนึงนะครับ มนุษย์ในปัจจุบันก็ต้องมีความสุขอย่างเท่าเทียมหรือว่าความสุขเท่าเทียมนะแล้วก็ไม่ใช้ทุนอนาคตอันนี้คือแนวทางของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะฮะสไลด์ย้อนกลับหนึ่งสไลด์นะฮะ นี้การเติบโตที่ไม่ยั่งยืนเนี่ยก็คือการเติบโตแล้วเกิด เกิดความเปราะบางนะเปราะบางแปลว่าทำให้สังคมแบบมีความเหลื่อมล้ำนะฮะมีความสุขไม่เท่ากันนะนี่ก็เปราะบางสำหรับความแตกแยกแล้วก็ความไม่สงบสุขนะเปราะบางสำหรับอนาคตก็คือไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะฮะเราสุขสบายยุคเนี่ยแต่ว่ายุคหน้าเต็มไปด้วยมลพิษนะคนลูกหลานเราในอนาคตก็ก็ตายแบบนี้เรียกว่าการเติบโตแบบไม่ยั่งยืน คราวนี้มาดูมอเตอร์ไซค์นะฮะอันนี้อยากจะชวนคิดทุกคนเลยที่ทำเรื่องนี้นะแล้วก็ผมเห็นบางท่านก็อาจจะเคยชินกับเรื่องนี้แล้วอาจจะเห็นว่ามันไม่สำคัญไงนะฮะ ทั้งที่มันเป็นเรื่องเหตุการณ์ตายอันดับหนึ่งนะของเด็กนะที่อายุสิบปีขึ้นไปรวมทั้ง เด็กวัยรุ่นรวมทั้งคนวัยแรงงานระยะต้นด้วยเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งนะสูงกว่าโควิดสูงกว่า ไข้หวัดใหญ่สูงกว่าไข้เลือดออกนะฮะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นสินค้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเราต้องยอมรับอย่างนะมันเติบโตมาจากงานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและมันเอามาเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของพวกเราผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะขับขี่ก่อนสิบห้าปีทั้งนั้นอ่ะในห้องนี้แต่ย้อนกลับไปดูตอนท่านเป็นวัยรุ่นนะตอนเป็นเด็กนะนะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็น สินค้าที่ เราจำเป็นต้องใช้มันใช่ไหมเด็กหลายคนบอกเอ้ยต้องไปโรงเรียนต้องไปตลาดต้องช่วยพ่อแม่ทำงานนะมันหล่อหลอมอยู่ใน ชีวิตประจำวันนะฮะเราใช้มันเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันนะซึ่งคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นคนจน นะจนกว่าแต่ไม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 ่ใช่จน คือชนชั้นกลางด้วยนะแต่จนกว่านะจนกว่ากลุ่มไหนอ่ะกลุ่มที่เขาใช้รถยนต์นะเขาใช้รถปิกอัพใช่ไหมเขามีรถไปส่งลูกเขานะ อันนี้เรื่องจริงอันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องจริงนะอีกกลุ่มหนึ่งใช้มันไม่ได้ใช้ในวิถีวิถีชีวิตประจำวันเลยแต่บางทีเราพูดเรื่องการป้องกันการห้ามการอะไรอย่างนี้นะมันปนกันนะระหว่างคนใช้เป็นแก๊งใช้เพื่อความสนุกสนานกับคนที่ใช้เพราะเป็นวิถีชีวิตประจำวันนะฮะ คนที่ใช้เพื่อความสนุกสนานเนี่ยก็คนจนอีกนั่นแหละนะคนชนชั้นกลางจะเยอะกว่าเนาะแต่คนรวยก็ตายเหมือนกันนะจากการไปขับเพื่อความสนุกสนานอันนี้ก็ก็ก็ตายตายตายเหมือนกันไม่ใช่ไม่ตายนะแต่ไอ้ตรงอันแรกเนี่ยที่บอกใช้เพื่อวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยโอ้อันนี้ตายเยอะกว่าใช่ไหมเด็กเด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วตายเนี่ย มันไม่ใช่ไปขี่ด้วยความสนุกสนานมันขี่เพราะมันใช้ชีวิตประจำวันของเขาแล้วก็ตายนะ มอเตอร์ไซค์เนี่ย ใช้มากก็ตายมากและของเราเนี่ยมีอัตราการครอบครองมอเตอร์ไซค์เทียบกับจำนวนเด็กโอ้โหสูงกว่าประเทศอื่นเขานะใช้มากตายมาก แต่ผู้ขายส่งเสริมการขายต้องยอมรับนะว่าเอ้ยยังส่งเสริมการขายอยู่นะผู้ขายไม่ได้รับผิดชอบเลยบริษัทมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ายามา อะไรทั้งหลายพวกนี้นะ ไม่ได้มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบการตายเลยนะครับแถมยัง ทำเรื่องของการป้องกันเราก็ไม่แน่ใจว่าจริงใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าวิธีการป้องกันไม่ได้พยายามทำให้เกิดการลดการใช้หรือหาวิธีนะเช่นรถโรงเรียนของ Honda มารับคนในชุมชนรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าไปโรงเรียนไม่มีอ่ะมีแต่ไปสอนเขาขับขี่ปลอดภัยซึ่งไม่รู้ว่า แบบนี้มันไปปลุกระดมความอยากใช้หรือ ไปไปทำเพื่อลดการตายอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าหากไปสอนแล้วไม่พูดให้ดีนะกลายเป็นไปปลุกระดมการใช้นะให้ตั้งแต่เด็กประถมเด็กมัธยมอันนี้เป็นการส่งเสริมการขายซะมากกว่านี้เราก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะ ผู้ใช้ผู้ขายสินค้าผู้ประกอบการผู้คิดค้น ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเอามาแปลเปลี่ยนเป็นสินค้าและก็การหารายได้นะและกลายเป็นสินค้าที่ทำให้คนตายเด็กตายเป็นอันดับหนึ่งนะเออโดยที่เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะนะฮะ เขาไม่ต้องคิดค้นอะไรว่าเอ๊ะถ้าจะไม่ให้ตายต้องทำยังไงเขาไม่ต้องรับผิดชอบเลยนะแถมยังไม่ห้ามการใช้ผิดวิธีด้วยนะฮะมีการใช้ผิดวิธีจะเป็นการใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้เพื่อการสนุกสนานก็ผิดวิธีแล้วก็ตายนะแล้วบริษัทก็ก็ไม่ได้ห้ามนะการโฆษณาที่ใช้เด็กวัยรุ่นนะมาขับขี่ก็เพิ่งจะหายไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก่อนหน้านี้เด็กขี่มอเตอร์ไซค์ เป็นตัวโฆษณาเยอะแยะไปนะครับ ผู้ประกอบการเหล่านี้ก็คือเป็นกลุ่มทุนนะมีในเป็นนายทุนนะแล้วก็ร่ำรวยจากการขายนะเราจะเห็นบริษัทก็ร่ำรวยหมดบริษัทใหญ่โตมโหฬารนะประเทศที่ขายเขาก็รวยกว่าใช่ไหมประเทศที่คิดค้นผลิตเป็นเจ้าของแบรนด์ และเขาก็ไม่ขี่ด้วยนะ ไปดูเด็กบ้านเขาเด็กบ้านเขาก็ไม่ขี่ก็มีแต่ประเทศกำลังพัฒนาหรือเรียกอย่างประเทศด้อยพัฒนาเราเนี้ยขี่กันนะครับ รัฐก็รู้เรื่องพวกนี้นะแล้วก็รัฐก็ยินยอมให้เด็กใช้ผิดวิธีนะออกกฎหมายเพื่อแบบก้องแก้มนะเท่านั้นเองนะไม่ได้มีการสร้างสิ่งเกื้อหนุนอะไรเลยเช่นการเดินทางสาธารณะใช่ไหมเอาเงินมาให้อบตให้โรงเรียนไปจัดทำรถโรงเรียนมีทำบ้างเหมือนกันล้มทุกโครงการนะถ้าท่านเป็นครูมาอยู่เป็นผู้บริหารมาอยู่พักหนึ่งท่านอาจจะเคยเห็นโครงการรถโรงเรียนนะไอ้เหลืองๆคันใหญ่ๆมาเฮ้ยไม่เกินปีไอ้พวกเนี้ยนะจ่ายเงินมารอบเดียวไม่มีรอบสองนะแล้วก็รถก็จอดทิ้งไว้กันเต็มไปหมดนะฮะ ไม่มีการจัดการเดินทางสาธารณะนะไม่ได้ส่งเสริมถนนจักรยานก็เคยส่งเสริมอยู่พักหนึ่งมั้งสมัยปฏิวัติเอ่อ เอ่อพลอากาศเอกอะไรคงศักดิ์ป่ะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยอะนะแล้วก็ล้มไปนะฮะล้มไม่หมดอะถนนจักรยานท่านไปญี่ปุ่นไปยุโรปไปสแกนดิเนเวียอาจจะเคยเห็นถนนจักรยานขี่กันคนญี่ปุ่นขี่จักรยานไปโรงเรียนนะบ้านเราพูดพูดแล้วก็ทำนิดนิดนึงแล้วก็ล้มไปหมดนะสุดท้ายขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะฮะ กลุ่มคนจนกว่าใช้มากกว่านี่ท่านต้องยอมรับจริงๆนะถ้าเอาคนขี่มอเตอร์ไซค์คนขี่รถยนต์มาเทียบรายได้กัน คนขี่มอเตอร์ไซค์คนจนกว่านะ จนกว่าตายมากกว่าอันนี้แน่นอนใช้มอเตอร์ไซค์มากกว่าก็ตายมากกว่านะและท่านก็ถูกหล่อหลอมนะพฤติกรรมวิถีชีวิตให้ใช้ผิดวิธีนะตอนท่านเป็นเด็กท่านก็ถูกหล่อหลอมมาแบบนี้ตอนท่านเป็นครู ตัวท่านเองมีส่วนในการหล่อหลอมเด็กนะการที่ท่านขี่มาโรงเรียนการที่ท่านรับไหว้เด็กหน้าโรงเรียนทั้งที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มามหนึ่งอ่ะใช่ไหมสิบเอ็ดปีสิบสามปีขี่มอเตอร์ไซค์มาสวัสดีครูครูสวัสดีด้วยนะฮะขี่มาจอดโรงเรียนเปิดที่จอดให้มีที่จอดให้ท่านเป็นท่านถูกหล่อหลอมมาก่อนนะท่านเลยเคยชินแล้วก็วันนี้ท่านก็หล่อหลอมเด็กนะท่าน ไม่ต้องห่วงเลยว่าเด็กรุ่นนี้โตไปเป็นครูรุ่นหน้าเรื่องนี้ก็ยังไม่หายไปอ่ะเพราะเขาถูกหล่อหลอมมาแบบนี้เหมือนพวกเราอ่ะที่ถูกหล่อหลอมมานะ การควบคุมพฤติกรรมการใช้นะฮะ ห้ามนะตำรวจจับนะคุณครูห้ามเด็กนะเฮ้ยกลายเป็นการรังแกคนจนไปนะ <laughs> เราจะมาโรงเรียนไงมาไม่ได้นะรถโรงเรียนก็ไม่มีนะรถสาธารณะอบตก็ไม่จัดให้นะฮะ เพราะฉะนั้นไปควบคุมไปจับไปอะไรกลายเป็นรังแกคนจนก็เลยไม่จับดีกว่านะฮะคนจนก็มาประท้วงด้วยนะเผาโรงพักด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่จับดีกว่านะก็เออเอาเป็นว่าเอาตำรวจไปสอนดีกว่าก็สอนบ้างไม่สอนบ้างอะไรเงี้ยนะฮะทุกหน่วยงานเหมือนเหมือนกันหมดอะนะมหาลัยก็เหมือนกันโรงเรียนทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วก็หยุดไปนะฮะทุกหน่วยงานหมดเหมือนกันเลยนะ ผู้ใช้นะผู้ที่ผลกระทบจากการใช้ผู้เสี่ยงต่อการตายกลายเป็นผู้ต่อต้านแล้วเห็นชัดนะบริษัทนั่งเฉยๆนะไม่ต้องทำลายนะไม่ต้องคิดค้นอะไรที่มันป้องกันได้นะเราไม่ต้องไปช่วยอะไรทั้งสิ้นแล้วถ้ามีคน ต่อต้านนะอย่างเรามาพูดเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วตายไม่ควรเนี่ยยุดอยู่เฉยๆเดี๋ยวผู้ชายเขาด่าเองนะเดี๋ยวนักเรียนไปเผาโรงพักเองนะเดี๋ยวคนที่ถูกจับก็ไปเผาโรงพักเองเพราะฉะนั้นคนขายสินค้าที่กำไรได้ได้ทุนรวยขึ้นนะเป็นเจ้าของสินค้านะอยู่เฉยๆสินค้าเอามาใช้ผิดกฎหมายด้วยนะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ารัฐไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวผู้ใช้ ที่ถูกหล่อหลอมไปแล้วเขาเป็นคนต่อต้านเองนะครับยังไงเขาก็ไม่ปฏิบัตินะเพราะฉะนั้น ผู้ขายก็อยู่เฉยๆสินค้ามันเลยเป็นสินค้าที่ขายได้ตลอดเวลาแล้วก็ขายดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยซ้ำนะฮะ การตายจากสินค้านี้ก็เลยเป็นการตายแบบหนึ่งนะฮะแต่เมื่อพิจารณาเรื่องความเหลื่อมล้ำนะ มันเป็นการตายแบบหนึ่งนะแต่ไปดูเอ๊ะเด็กตายเท่าเทียมป่ะเอ้ยไม่ไม่อะเด็กคนจนตายมากกว่านะเด็กชนชั้นกลางคนจนตายมากกว่าเด็กคนรวยตายน้อยกว่านะอันนี้มันก็เลยเป็นสินค้าของการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนนะ การแก้ไขเนี่ยทำจากนโยบายนโยบายได้ไหมออกกฎหมายมานะโอ้ยออกมาสี่สิบปีแล้วตั้งแต่มีมอเตอร์ไซค์ไม่เคยอนุญาตให้เด็กต่ำกว่าสิบห้าปีขี่เลยนะตั้งแต่มอเตอร์ไซค์มาขายในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นกฎหมายออกไหม ออกมาตั้งนานแล้วนะไม่เคยอนุญาตเลยตั้งแต่มีมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยแต่ทุกวันนี้ขี่จนแบบเป็นวิถีชีวิตไปแล้วนะฮะเลิกไม่ได้ด้วยนะฮะมันนั้นต้องแก้ที่ระดับพฤติกรรมบุคคลโอ้โห แก้ได้แต่ว่าเอ้ยไม่ใช่บอกก็ได้แต่แก้ยากนะเนื่องจาก เด็กเห็นผู้ใหญ่ขี่พ่อแม่ก็ขี่พ่อแม่ก็สั่งให้ขี่พ่อแม่ซื้อให้คุณครูก็รับไหว้นะเออคนขายก็ขายได้นะตำรวจก็ไม่จับนะมันไม่มีทางมันยากในการหล่อหลอมพฤติกรรมคนนะฮะ ทุกคนถูกหล่อหลอมมาแบบนี้หมดเลยนะฮะ เวลาเราเห็นข่าวนะแก๊สระเบิดนะถังดับเพลิงระเบิดตายเราตื่นเต้นนะแต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เด็กขี่ตายโอ๊ยนิดหน่อยความตื่นเต้นมันน้อยลงเพราะมันเคยชินไปหมดแล้วนะไม่ใช่ไม่สำคัญนะเราก็บางทีก็โอ้โหร้องห่มร้องไห้นะลูกศิษย์อะไรเรานะแต่ว่าถามว่าความรู้สึกตื่นเต้นกับเหตุการณ์นะเราเราอาจจะตื่นเต้นกับการสูญเสียแต่ว่าตื่นเต้นกับเหตุการณ์นี่มันแบบธรรมดามากนะขับรถสวนทางนะเออเมานะหรือว่าขี่ตอนกลางคืนเด็กนะเนาะต่อให้เด็กซ้อนเด็กชนตายก็เหมือนกันนะ ดังนั้นบันไดขั้นแรกเนี่ยก็คือพวกเราเองนะอันนี้ก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นท่านเป็นนักวิชาการผมนะฮะเราต้องยอมรับว่าเหตุการณ์มันเคยชินจริงๆนะสังเกตได้จากว่าถ้ามีมอเตอร์ไซค์ชนตายเราไปแถลงข่าวนะจัดแถลงข่าววัยรุ่นขับมอเตอร์ไซค์ชนตายนักข่าวไม่มาเลยเพราะมันธรรมดามันเป็นเหตุการณ์แบบเอ้ยเห็นทุกวันมันเคยชินนะเพราะฉะนั้นผมเสนอนะว่าก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยในวันนี้ เราต้องแบบพยายามนึกก่อนว่ามัน ทำลายความเคยชินของตัวเราก่อนเพราะว่าตัวเราเองก็มีความทรงจำระยะยาวที่อาจจะฝังลึกอยู่ใต้จิตสำนึกอะเรารู้สึกว่ามันเคยชินไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สำคัญนะนะ อย่างที่ผมบอกนะกฎหมายมาตราสี่สิบหกนะเขาออกมาตั้งแต่มีมอเตอร์ไซค์ ต่ำกว่าสิบห้าไม่ให้ขี่นะฮะสิบห้าถึงสิบแปด ขี่หนึ่งร้อยสิบซีซีถามว่าหนึ่งร้อยสิบซีซีมันมีไหมก็ยังมีนะมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยสิบซีซีใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าใช่ไหมอ่า อันนี้ปรับนะปรับมาแล้วนะ เออสิบห้าถึงสิบแปดขี่หนึ่งร้อยสิบปรับเพื่ออะไร เพื่อให้ปลอดภัยมากขึ้นเปล่าไม่ใช่ ปรับสมัยก่อนมันเก้าสิบซีซีปรับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันไม่มีแล้วเก้าสิบซีซีมันเป็นรถป๊อปไปแล้วเนี่ยก็เลยปรับมาเป็นหนึ่งร้อยสิบก็คืออนุญาตให้ขี่นั่นแหละอันนี้ก็โอเคนะเกินเกินสิบห้านะแต่วันนี้เราพูดต่ำกว่าสิบห้า ต่ำกว่าสิบห้าคือไม่ให้ขี่โดยกฎหมายก็ไม่เคยอนุญาตให้ขี่ นะ แต่ตั้งแต่มีมอเตอร์ไซค์มาก็ขี่กันทั้งนั้นตั้งแต่อายุแปดขวบเก้าขวบนะการตายของเด็กปฐมวัยการตายของเด็กวัยเรียนลดลงนะด้วยสาเหตุอื่นๆนะจมน้องจมน้ำเลยนะการตายของเด็กสิบปีขึ้นไปสูงขึ้นฮะ เออนี่ อันนี้หมายถึงประเทศเติบโตขึ้นแต่ว่าเด็กอายุสิบปีไปตายมากขึ้นนะอัตราการตายต่อแสนนะอันนี้เป็นเรื่องแบบแสดงว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะในด้านสุขภาพก็ไม่ประสบความสำเร็จในด้านความปลอดภัยก็ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาถ้าสอนคนให้มีศักยภาพการเรียนรู้ให้มีทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิต เราต้องถือว่าด้านการศึกษาก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะยิ่งยิ่งสอนยิ่งตาย นะตายมากขึ้นเรื่อยๆนะนั้นเป็นความล้มเหลวของทุกหน่วยงานนะในเด็กอายุสิบปีขึ้นไปสาเหตุใหญ่ก็มาจากยานพาหนะนี่แหละนะสูงสุดการเดินทางแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะต่ำกว่าสิบห้าปีมาตราสี่สิบหกกฎหมายไม่เคยอนุญาตให้ขับขี่แต่ว่าการตายบนท้องถนนที่เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งเนี่ย นะฮะเป็นผู้ขับขี่และ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ตาย นะเป็นผู้โดยสารน้อยกว่านะและผู้ขับขี่ทั้งหมดก็เป็นมอเตอร์ไซค์และ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเราจะเห็นเลยว่า แปดขวบเริ่มตายจากการเป็นผู้ขับขี่แล้วก็ตายสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือผู้โดยสารอันนี้อันนี้คือผู้ขับขี่ นะตั้งแต่แปดขวบขึ้นไปนะสิบขวบสิบเอ็ดขวบนี่ตายหนักตายตายหนักเลยนะฮะแล้วก็ไปจนถึงสิบแปดนะฮะเริ่มไต่ขึ้นไปจนถึงสิบแปด สิบเก้าจะเริ่มควบคุมได้ตั้งแต่หลังสิบแปดไป นะจะเริ่มสัดส่วนเริ่มลดลงนะเพราะฉะนั้นกลุ่มใหญ่ๆเลยคือกลุ่มตั้งแต่สิบปีขึ้นไปจนถึงสิบแปดนะฮะนี่เป็นเหตุนะว่าสิบถึงสิบห้านี่ยังไม่ให้ขี่เลย แต่ดันตายด้วยการเป็นผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้เรื่อง